สุดจะช้ำแบบไร้ยำใจกันจริงๆครับสำหรับเมื่อวานหน้าช่องในศึกมวยไทย7สีมวยดีของคนไทยนะครับคู่แรกเสมอคู่ที่2ตายคู่ที่3ตายคู่ที่4ยังมาเสมอให้แพ้อีกก็ต้องขออภัยกันไว้นะตรงนี้ด้วยจริงๆครับสำหรับเมื่อวานไม่ขอโทษใครครับแพทโทษตัวเองจริงๆนะครับผมแต่ต้องบอกเลยว่าเมื่อวานครับอะไรที่มันกว่านักมวยคือกรรมการครับผมชูได้ยังไงครับเสมอ2คู่ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับพี่สมาชิกหน้าช่องด้วยจริงๆครับแต่สำหรับเมื่อวานต้องบอกเลยว่าใครที่ได้กดออกตัวตั้งแต่คู่1ยันคู่4ครับก็ถือว่าได้ไป2คู่นะครับผมได้อิ่มไป2คู่แล้วก็ได้คืนไป2นะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับพี่ๆสมาชิกที่เล่นมวยเป็นด้วยนะครับผมเล่นตามเกมเล่นตามตาแพทบอกเลยว่าไม่มีคำว่าเสียหายอย่างแน่นอนได้อิ่มกันทุกคนนะครับสำหรับในครอบครัวของแพทเนี่ยต้องบอกเลยว่าอิ่มหนำสำราญกันทุกท่านทุกคนจริงๆนะครับโอเคสำหรับวันนี้ครับในศึกมวยไทยพันธมิตรมวยพลิกวันจันทร์อีกเช่นเคย4คู่หน้าช่องแต่ก่อนอื่นเลยก่อนจะไปเริ่มรับชมรับฟังกันแพทฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมเลยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้แพทกันด้วยและก็รับแจ้งเตือนจากช่องแพทได้ทุกวันและลืมไม่ได้เลยนะครับสำหรับแฟนมวยทุกท่านทุกคนนะครับที่สนใจเข้าเป็นสมาชิกครอบครัวเดียวกันเข้ามาฟังมวยหูติดขอบสนามเสียงคมชัดภาคมวยมันๆลุ้นมวยมันๆเชียร์มวยมันๆต้องสับศอกมวยไทย VIP นะครับใครที่สนใจจริง add ไลน์มาได้ที่ @md91 หรือว่าใต้คลิปนี้ได้เลยเดี๋ยวแพทปักไว้ให้สำหรับวันนี้ครับศึกมวยไทยพันธมิตรมวยพลิกวันจันทร์ตรงกับวันจันทร์ที่ 9 มิถุนายน 2568 ทำการชกที่เวทีมวยเวิลด์สยามสเตเดียมนะครับทำการชกตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปถ่ายทอดสดช่วงแรกผ่านช่อง True for You ช่วงที่ 2 แอป Go Sport นะครับใครที่อยากติดตามช่วงที่ 2 ครับอย่าลืมไปดูกันได้โหลดแอปมาดูกันได้นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยทีมงานจัดมาให้ทั้งหมด 8 คู่ด้วยกันนะครับแต่วันนี้แพทจัดและคัดสรรมาวางไว้ให้ครึ่งรายการเลย 4 คู่หน้าช่องคู่แรกที่หยิบยกมาให้จะเป็นคู่ 2 ของรายการของช่วงแรกนะครับจะเป็นทางด้านเจ้าเพชรอนุวัฒน์แดงเขาทรายพบกับทางด้านเจ้าเพชรปีชาสอการช่างหรือว่าเจ้ารักทุกคนสอการช่างครับคู่นี้พิกัด 114 ปอนด์นะครับแล้วก็คู่รองน้องคู่เอกเป็นทางด้านเจ้าป่าไพลีสอสว่างยิมพบกับทางด้านเจ้าพระจันทร์ขาวเอนนี่มวยไทยคู่นี้พิกัด 119 ปอนด์แล้วก็คู่เอกนำรายการอย่างด้านเจ้าราสตาเกียรติธงยศพบกับทางด้านเจ้าเพชรเมืองกันช5พยัคฆ์คู่นี้พิกัด 107 ปอนด์และคู่ที่ 4 วันนี้ขอหยิบยกมาให้เป็นมวยเด็กแล้วกันนะครับผมคู่เอกนำรายการของช่วงที่ 2 เป็นทางด้านเจ้าเดอะเร็กรีโวลูชั่นมวยไทยพบกับทางด้านเจ้าเสรีภาพสวนอาหารปีกไม้คู่นี้ 35 ปอนด์นะครับผมหรือว่า 40 กิโลกรัมนั่นเองนะครับสำหรับคู่นี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าน่ารุ้นน่าเชียร์กันทุกคู่จริงๆนะครับ4คู่หน้าช่องที่แพทจัดมาวางไว้ให้เราวันนี้ครับไปเลือกที่ใช่ไปจิ้มที่ชอบกันเลยดีกว่าไปครับไปเลือกที่ใช่จิ้มที่ชอบคู่แรกวันนี้กันเลยเป็นทางด้านเจ้าเพชรอนุวัฒน์แดงเขาทรายพบกับทางด้านเจ้าเพชรปีชาสอการไฟฟ้านะครับหรือว่าทางด้านเจ้ารักทุกคนสอการไฟฟ้าคู่นี้พิกัด114 ปอนด์เดี๋ยวไปดูทางด้านมวยพี่ก่อนอายุ 27 ปีทางด้านเจ้าเพชรอนุวัฒน์สูง 160 ไปอยู่ที่ 52 กิโลกรัมชกมาแล้วเนี่ย100 ไฟต์เป็นมวยจากจังหวัดหนองคายฟิตซ้อมอยู่ในค่ายต่อเพชรตะวันที่จังหวัดพิษณุโลกมวยตัวนี้นะครับมวยขวาฝีมือครบเครื่องดักเสียบดักแทงดีสาดแข้งหนักสาดแข้งแรงนะครับผมล็อกรัดตีดีมีศอกเสริมศอกแจมอาวุธหนักอาวุธแรงมากๆนะครับมวยตัวนี้ เก๋าเกมกว่าหลักเหลี่ยมมวยดีกว่าส่วนทางด้านเจ้าเพชรปีชานะครับมวยน้องอายุ20ปีสูง165ไปปล่อยอยู่ที่55กิโลกรัมชกมาแล้ว100ไฟต์เป็นมวยจากจังหวัดอุบลราชธานีฟิตซ้อมอยู่ในค่ายลูกบุญมีจังหวัดบุรีรัมย์มวยตัวนี้ครบเครื่องจัดจ้านต้องบอกเลยว่าหนักแรงมากๆนะครับผมบวกเหมือนสไตล์การชกแบบว่าเสกสรรบวกยอดเหล็กเพชรประมาณนี้เลยนะครับผมดุดันเดินเตะขาเจาะยางหมัดหนักหมัดแรงเข้าก่อนได้ลุ้นก่อนแน่นอนมวยตัวนี้ครับหลักเหลี่ยมดีนะครับผมถึงจะเด็กแต่ว่าหัวจิตหัวใจเขาดีสมองมวยมันดีเข้าก่อนมีสิทธิ์ได้ลุ้นนับลุ้นน็อกแน่นอนมวยตัวนี้นะครับพูดถึงฟอร์มการชกของทั้งคู่สักหน่อยทางด้านเจ้าเพชรอนุวัฒน์เนี่ยฟอร์มล่าสุดชนะคะแนนให้กับทางด้านเจ้าเพชรตวนเป๋ช5พยัคฆ์มาในศึกเจ้ามวยไทยส่วนทางด้านเจ้าเพชรปีชาเนี่ยฟอร์มล่าสุดในศึกจิตเมืองนนท์ครับขยับขยายไปนะครับผมก็ไปชนะคะแนนให้กับทางด้านเจ้าก้าศึกสสมาคมไว้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าคู่นี้เนี่ยเนื้อตัวมาวันนี้ดูดีทั้งคู่เลยนะครับผมแต่ต้องบอกว่าวันนี้ครับชกมวย5ยกแพทมองว่าปลายๆเนี่ยมองว่าทางด้านเจ้ารักทุกคนหรือว่าทางด้านเจ้าเพชรปีชาเนี่ยแพทมองว่าดูดีกว่าช่วงปลายๆนะครับผมต้นๆเนี่ยนะทางด้านเจ้าเพชรอนุวัฒน์เนี่ยเขาเร่งดีแน่นอนนะครับผมลูกหนักลูกแรงแต่ว่าแพทมองอย่างนี้ว่าร่างกายสภาพร่างกายเนี่ยแพทมองไปทางด้านเจ้ารักทุกคนหรือว่าทางด้านเจ้าเพชรปีชาเนี่ยจะดูดีกว่าเยอะเลยสำหรับคู่นี้ครับแพทเปรียบเทียบแล้วแพทขอมองไปที่ทางด้านเจ้ามุมน้ำเงินครับทางด้านเจ้าเพชรปีชาสอการไฟฟ้านะครับหรือว่าเจ้ารักทุกคนวอวันทวีแพทมองว่าดูดีกว่าเยอะนะครับหน้าเสียบรรยากาศก็ดูดีทั้งคู่เลยวันนี้แพทขอมองไปที่ทางด้านวันนี้นะครับแพทขอให้มองไปที่ทางด้านเจ้ามุมน้ำเงินครับทางด้านเจ้าเพชรปีชาสอการไฟฟ้าหรือว่าเจ้ารักทุกคนบอกวันมาถึงคู่ที่2คู่รองน้องคู่เอกของรายการครับเป็นทางด้านเจ้าป่าไพลีสอสว่างยิมพบกับทางด้านเจ้าพระจันทร์ขาวเอนนี่มวยไทยคู่นี้พิกัด119 ปอนด์นะเดี๋ยวไปดูทางด้านป่าไพลีก่อน16 ปีสูง160ไปปล่อยอยู่ที่57 กิโลกรัมชกมาแล้ว60 ไฟต์เป็นมวยจากจังหวัดนครราชสีมาฟิตซ้อมอยู่ในค่ายอาร์ซิกมวยไทยมวยเข่าครับมวยตัวนี้มวยเข่าฝีมือจัดจ้านดุดันเตะหนักต่อยหนักปั้มรัดฟัดเตะดีแข็งแกร่งแข็งแรงมีลูกหักเทหักแทงได้ดีนะครับผมหนักเหลี่ยมดีปั้มดัดฟัดตีดีบุดุดันเดินติดดีหัวจิตหัวใจมันดีนะมวยตัวนี้ส่วนทางด้านเจ้าพระจันทร์ขาว16 ปีสูง165 ไปปล่อยอยู่ที่58 กิโลกรัมชกมาแล้ว60 ไฟต์เป็นมวยจากจังหวัดอุบลราชธานีฟิตซ้อมอยู่ในค่ายเอนนี่มวยไทยมวยเข่านะครับมวยตัวนี้มวยเข่าเหมือนกันเวเข่ามาชนเวเข่าแพทต้องบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยวัดวงในกันได้เลยนะครับผมแต่ต้องมองอย่างนี้ว่าทางด้านเจ้าพระจันทร์ขาวเนี่ยนอกเขาก็ได้เหมือนกันเขามีลูกหนักลูกแรงหนักเหลี่ยมมวยเขาดีเตะหนักต่อยหนักขวาหนักแรงมากๆล็อกรัดตีดีแทงยัดไส้คว้าคอแทงยัดไส้ดีคู่นี้เนี่ยแพทต้องมองเลยว่าพลิกไปมาสนุกแน่นอนคู่นี้แพทแนะนำไว้ว่าอย่าลืมบังทุนกันไว้ด้วยนะครับสองฝั่งสบายใจที่สุดพูดถึงฟอร์มการชกสักหน่อยนะครับผมทางด้านปราบไพลีไฟที่แล้วแพ้น็อกยก3ให้กับทางด้านเจ้าทันเทพสอจิตประเสริฐไปนะครับส่วนหน้าเจ้าพระจันทร์ขาวเนี่ยไฟที่แล้วล่าสุดกลับมาแจ้งเกิดได้แล้วในศึกมวยไทยพันมิตรช่วงที่2ครับเอาชนะน็อกยก3ให้กับทางด้านเจ้าพลังซับลานาโฮมแอนด์เลสลองไปนะครับต้องบอกเลยว่าฟอร์มการชกคู่นี้เนี่ยแยกกันเกิดก็ว่าได้เลยนะครับผมก็ทางด้านเจ้าปราบไพลีเนี่ยแพ้มาแล้ว2ไฟล่าสุดที่ผ่านมาก็กลับมากู้คะแนนไปได้นะครับส่วนหน้าเจ้าพระจันทร์ขาวเนี่ยฟอร์มล่าสุดที่ผ่านมา3ไฟที่ผ่านมานะครับผมแพ้ไป2กลับมาชนะน็อกยก3ไป1นะครับผมก็ต้องถือว่ากู้ฟอร์มกลับมาได้ นะครับผมกู้ศรัทธากลับมาได้ดีมาวันนี้เนี่ยแพทมองว่าทางด้านเจ้าพระจันทร์ขาวเนี่ยแพทมองว่าดูดีกว่านะครับผมวันนี้แพทขอให้มองไปที่ทางด้านเจ้าพระจันทร์ขาวเอนนี่มวยไทยเข้าไว้ก่อนแต่งตัวไว้ด้วยครับคู่นี้พลิกไปมาสนุกแน่นอนนะครับผมบอกได้เลยว่าเลทกำแพงวันนี้นะครับผมข้ามไปข้ามมาให้กดกันอย่างสบายใจแน่นอนไปต่อที่คู่ที่3ครับคู่เอกนำรายการเป็นทางด้านเจ้าลาวสตาร์เกียรติธงยศพบกับทางด้านเจ้าเพชรเมืองกันช5พยัคฆ์คู่นี้พิกัด107ปอนด์ต้องไปดูทางด้านเจ้ามวยพี่ก่อนทางด้านเจ้าลาวสตาร์นะครับอายุ25 ปีสูง160 ไปปล่อยอยู่ที่52 กิโลกรัมชกมาแล้ว80 ไฟต์เป็นมวยจากประเทศสปป.ลาวฟิตซ้อมในค่ายเกียรติธงยศที่จังหวัดนครพนม มวยตัวนี้เหมือนกันเลยครับผมมวยบู๊แม่งโคตรชอบเลยมวยตัวนี้ครับบู๊เตะขาต่อยหมัดหมัดหนักหมัดแรงนะครับผมเปิดเกมมาบอกได้เลยว่าต่อยท้องต่อยหน้าปั้มรัดฟัดตีดีนะครับผมแทงแรงบู๊ดุดันแข็งแกร่งแข็งแรงบอกได้เลยว่ามวยตัวนี้แม่งไม่ยุบง่ายๆแน่นอนถ้าเกิดไม่รับเยอะจนเกินไปหรือว่าเร่งเยอะจนเกินไปส่วนทางด้านเจ้ามวยน้องใหญ่หน้าเจ้าเพชรเมืองกัน18 ปีสูง160ไปอยู่ที่53 กิโลกรัมชกมาแล้ว50 ไฟต์เป็นมวยจากจังหวัดศรีสะเกษฟิตซ้อมอยู่ในค่ายช5พยัคฆ์มวยบู๊เหมือนกันครับเตะขาต่อยหมัดเหมือนกันมวยตัวนี้ครับสไตล์การชกเนี่ยคล้ายๆกันเลยนะครับผมต้องบอกเลยว่าวันนี้ครับหลักเหลี่ยมใครดีกว่ากันวางแผนมาได้ดีกว่ากันแพทมองว่ามีสิทธิ์คว้าชัยได้เยอะมากๆทางด้านเจ้าเพชรเมืองกันเนี่ยแพทมองอย่างนี้ว่าเขาหลักเหลี่ยมดีนะครับผมมวยตัวนี้มวยน้องตัวนี้หัวจิตหัวใจเขาดีหักเทหักแทงดีดันเสียบดันแทงได้ดีคว้าคอแทงยัดไส้แรงมากๆพูดถึงฟอร์มการชกเนี่ยทางด้านลาวสไตล์เนี่ยดูดีมากๆนะครับผมเพิ่งมาสะดุดแพ้ไปนะครับผมก่อนที่จะมากู้ฟอร์มได้นะครับก็ล่าสุดก็เป็นแชมป์นะครับผมรุ่น105 ปอนด์ในเวทีมวยสยามอ้อมน้อยไปนะครับผมที่ไปชิงแชมป์กับทางด้านเจ้าโจโฉบูมเด็กเซียนก็เอาชนะน็อกยก2ไปนะครับก็ได้แชมป์มาครองในรุ่น105ส่วนทางด้านเจ้าเพชรเมืองกันเนี่ยแพทมองว่ามวยน้องมันก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับผมเพราะว่ามันได้ไปชิงแชมป์เหมือนกันนะครับผมไฟล่าสุดที่เจอกับทางด้านเจ้าเสือภูมิชอโชคเจริญการช่างก็ต้องบอกอย่างนี้ว่าไฟที่แล้วนะครับ ที่แพ้เสือภูมิเนี่ยแพทมองว่ามันไม่ได้ขาดขนาดนั้นนะครับแต่ต้องบอกเลยว่าหน้าเสือบรรยากาศของเสือภูมิเนี่ยเขาแข็งกว่าเขาดีกว่านะครับได้ดีกว่าได้ดีกว่าหลายอย่างเลยนะครับไม่เป็นไรนะฮะว่าทางด้านเจ้าก็ยังดีครับว่ามวยน้องมันก็มีดีเหมือนกันได้ขึ้นไปชิงแชมป์เหมือนกันก็สำหรับวันนี้ก็ขอวัดไปที่ทางด้านมวยน้องก่อนแล้วกันนะครับไปทางด้านเจ้าเพชรเมืองกันช5พยัคฆ์เข้าไว้ก่อนแต่งตัวไว้ได้ครับไม่เสียหายอย่างแน่นอนแพทมองว่าคู่นี้เนี่ยนะฮะดุเดือดแน่นอนพลิกไปมาให้พี่ๆกดกันได้สบายอย่างแน่นอนครับได้ออกตัวกันทุกยกแน่นอนครับมาถึงคู่ที่4ครับคู่เอกนำรายการของช่วงที่2คู่นี้ต้องบอกเลยว่าแพทชอบมากๆเลยนะครับผมเป็นทางด้านเจ้าเดอะเล็กรีโวลูชั่นมวยไทยพบกับทางด้านเจ้าเสรีภาพสวนอาหารปีกไม้ คู่นี้พิกัด 35 ปอนด์นะครับผมหรือว่า 35 กิโลกรัมนั่นเองนะครับผมมวยตัวนี้ครับต้องบอกเลยว่าน่ารุ้นน่าเชียร์มากๆทางด้านเจ้าเดอะเล็ก 12 ปีสูง 149 ไปปล่อยอยู่ที่ 40 กิโลกรัมชกมาแล้ว 40 ไฟต์เป็นมวยจากจังหวัดภูเก็ตแดนใต้นะครับผมฟิตซ้อมอยู่ในค่ายรีโวลูชั่นภูเก็ตมวยตัวนี้เป็นประเภทมวยขวาฝีมือครบเครื่องครับผมจัดจ้านฝีมือดีจริงๆนะครับผมเข่าแหลมแทงเจ็บบู๊ดุดันไปปลายแข็งแกร่งแข็งแรงกว่าหัวจิตหัวใจเขาดีกว่านะครับสำหรับทางด้านเจ้าเสรีภาพครับมวยพี่ 15 ปีสูง 150 ไปอยู่ที่ 40 กิโลกรัมชกมาแล้ว 50 ไฟต์เป็นมวยจากจังหวัดนครนายกฟิตซ้อมอยู่ในค่ายสวนอาหารปีกไม้ที่จังหวัดสระบุรีมวยฝีมือเหมือนกันเลยครบเครื่องจัดจ้านตั้งรับฟัดตีดีนะครับผมต้องบอกเลยว่าจังหวะหลักเหลี่ยมเชิงมวยดีจังหวะฝีมือดีเตะตั้งขวางคาดีฉลาดหลักเหลี่ยมดีมากๆฟอร์มการชกก็ดีนะครับพูดถึงฟอร์มการชกทางด้านเดอะเล็กเนี่ยถ้าเกิดให้เปรียบเทียบสถิติการชกเนี่ยตั้งแต่ปี 63 เลยนะครับผมถ้าเกิดนับตั้งแต่ปี 63 มานี่นะครับผมทางด้านเจ้าเดอะเล็กถือว่าเป็น 7 ไฟต์แล้วนะครับ7 ไฟต์ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับส่วนทางด้านเจ้าเสรีภาพเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าฟอร์มเขาดีเหมือนกันนะครับผม4ไฟท์ที่ผ่านมา5ไฟท์ที่ผ่านมาก็ยังไม่แพ้ใครเลยต้องมองอย่างนี้ว่ามวยน้องเนี่ยทางหน้าเจ้าเดอะเล็กเนี่ยเขาดูดีเหมือนกันหน้าเสือบรรยากาศก็ดูดีนะครับส่วนทางหน้าเสรีภาพเขาก็ดูดีเหมือนกันนะครับสำหรับคู่นี้แพทวัดไปที่มวยน้องจะดูดีกว่านิดหน่อยนะครับทางด้านเจ้าเดอะเล็กรีโวลูชั่นมวยไทยสำหรับมวยเด็กคนนี้ครับเขาไม่เคยทำให้แพทผิดหวังจริงๆนะฮะต้องบอกเลยว่ามวยตัวนี้เนี่ยหัวจิตหัวใจเขาดีนะครับผมถึงจะเด็กแค่ 12 ปีแต่ต้องบอกเลยว่าการฟิตซ้อมคู่ปั้มคู่ซ้อมเขาดีมากๆนะฮะสำหรับวันนี้ครับแพทแนะนำว่าให้มองไปที่ทางด้านเจ้าเดอะเล็กรีโวลูชั่นมวยไทยดูดีกว่านะครับผมไม่เสียหายแน่นอนโอเคครับสำหรับวันนี้4คู่หน้าช่องแพทก็ต้องขอฝากกันไว้เพียงเท่านี้ด้วยนะครับชอบใจก็จัดขัดใจก็สวนกันได้เลยนะพี่นาแพทไม่ว่ากันคู่แรกแพทให้ไปทางด้านเจ้าเพชรปีชาหรือว่าเจ้ารักทุกคนวอวันทวีคู่ที่2ครับมองไปทางด้านเจ้าพัชจันขาวเอนนี่มวยไทยนะครับเข้าไว้ก่อนแต่งตัวไว้ได้ครับส่วนทางด้านเจ้าคู่3เข้าไปทางด้านเจ้าเพชรเมืองกันช5พยัคฆ์ครับดูดีกว่าแล้วก็คู่ที่3ครับแล้วก็คู่ที่4คู่เอกนำรายการของช่วงที่2ขอมองไปทางด้านเจ้าเดอะเล็กรีโวลูชั่นมวยไทยไม่ทำให้เสียหายแน่นอนเข้าไว้ก่อนแต่งตัวไว้ได้ถ้าเกิดพี่ๆคนไหนเล่นมวยแล้วเสียตลอดนะครับผมเลิกเล่นได้เลยนะครับผมอย่าไปคิดเยอะบอกได้เลยว่าการออกตัวหรือว่าการบังทุนให้ตัวเองเนี่ย มันคือการ save ตัวเองที่ดีที่สุดแล้วนะครับพี่ๆสมาชิกที่เคารพรักทุกท่านมันไม่ทำให้พี่ๆเสียหายอย่างแน่นอน อย่างน้อยเลยนะครับผมถ้าพี่ๆได้ออกตัวกันหนึ่งเลยนะครับผมไม่เจ็บไม่จี๊ดอย่างแน่นอนนะครับอย่างมากอาจจะเท่าทุนหรือว่าอย่างมากอาจจะได้กำไรนิดหน่อยนะครับอย่าไปหวังกำไรเยอะนะฮะก็ต้องบอกเลยว่าใครที่ทุนหนาๆเขากำไรเยอะกันอยู่แล้วใครที่ทุนน้อยๆก็ต้องมองด้วยว่าวันนี้นะครับผมยกนี้เวลานี้เรทมันอยู่เท่าไหร่นะครับผมราคาต่อราคารองมันอยู่เท่าไหร่อย่าลืมแต่งตัวบังทุนกันไว้ด้วยครับโอเคสำหรับวันนี้พัดขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พัดกันด้วยนะครับและลืมไม่ได้เลยสำหรับแฟนมวยทุกท่านทุกคนนะครับที่สนใจเข้าเป็นสมาชิกครอบครัวเดียวกัน หนึ่งเลยนะครับผมพี่ๆต้องตั้งคำถามแน่นอนว่าที่ชัก หนึ่งเลยนะครับผมที่แพทมาให้แนะนำว่าในกลุ่มของแพทมีอะไรบ้างหนึ่งเลยนะครับผมที่เข้ามาแล้วในกลุ่มของแพทมีหนึ่งเลยที่สวัสดิการได้รับฟังมวยหูติดขอบสนามภาคมันๆลุ้นมันๆเชียร์มันๆนะครับโดยพี่นนท์เมืองเพชรติดขอบสนามทุกวันข้อมูลมวยเจาะลึกนะฮะแล้วก็แพทยังมีพิมพ์ราคาสดๆให้กันในกลุ่มแล้วก็ยังมีแนวทางมากกว่าหน้าช่องอย่างแน่นอนนะครับในกลุ่มของแพทนะครับรู้เท่าทันหน้าเสือตัวเงินบรรยากาศตัวเงินมีให้เห็นมีให้ดูหน้าเสือเซียนใหญ่เข้าไหนขาใหญ่เข้าไหนมีบอกหมดนะครับโอเคสำหรับวันนี้ใครที่สนใจจริงแอดไลน์มาได้ที่ @md911 หรือว่าใต้คลิปนี้ได้เลยเดี๋ยวแพทปักไว้ให้นะครับสำหรับวันนี้แพทขอตัวลาเพียงเท่านี้ขอให้พี่ๆสมาชิกทุกท่านดูมวยกันอย่างมีความสุขนะครับเฮงๆรวยๆครับสวัสดีครับ